ขอบเพิ่นปัญญานี่
อืม บ่ได้ไปเรียนมื้ออยู่นี่
วันหยุดวันหยุด
อืม
ราชการเขาหยุดวันหยุด
เจ้าเก่าคือจะว่าไปเรียนเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์เขาให้ไปฝึกงาน
อืม
สวัสดีครับเลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้องนะครับเลาะเป็นเลาะ channel นะครับมื้อนี้พาพี่น้องเลาะมาเบิ่งงัวลาดนะครับงัวลาดงัวกระโดนงัวไทยบ้านงัวไทยกี้นะครับ อันแม่นอันเดียวกันเบิดแม่นบ่นี่ต้องถามเจ้าของคอกนะครับนี่
แม่น
ใส่ล่ะหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าอ่า
จ้า
ได้ยินยังว่าพี่แม่
แม่แม่หยังนี่
แม่จอย
แม่ แม่จอยแม่จอยอยู่บ้านใด
อยู่บ้านม่วงใหญ่
บ้านม่วงใหญ่บ่ตำบล
ตำบลนาดี
นาดีอำเภอนาเยีย
อำเภอนาเยีย
จังหวัด
อุบล
อุบลราชธานีนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งงัวลาดนะครับงัวงัวบ้านงัวพื้นบ้านงัวกระโดน อันเดียวกันเบิดแม่นบ่แม่จอย
จ้าจ้า
โอ้พอดีมาถ่ายคลิปคอกของน้องโก้นะครับนี่ ผู้พามาบุ้ยสุดยอดอีหลีนะครับทางธุรกันดารบันไดกับผ้า
อืม
<laughs> ซอนมอเตอร์ไซค์เด้งหน้าเด้งหลังมากนะครับ ขอบคุณน้องโก้หลายๆนะครับ นี่แม่จอยเลี้ยงงัวงัวกระโดนนี่มาโดนระบ่แม่
มาโดนเหรอ
โดนระบ่จักปีนี่โดนนี่
ไม่บ่แม่นสามสิบปี
สามสิบปีเลี้ยงแต่เป็นสาว
สามสิบกว่าปีพุ่นแล้ว
เลี้ยงแต่เป็นสาวเนาะ
อืมแต่ออกโรงเรียนพุ่นติ
โอ้ โอ้แต่ออกโรงเรียนพุ่นบ่เหลือจักตัวนะตอนนี้
เหลืออยู่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ตัวเคยเลี้ยงสูงสุดจักตัวแม่จอย
มันก็บ่ถึงหลายจักเที่ย
อืมบ่ถึงหลายจักเทื่อก็อยู่ประมาณนี้ล่ะยี่สิบกว่า
อืม แม่นเพราะว่าปล่อยออกนำ
โอ้ขายไปเรื่อยๆแม่นบ่แม่จอย
อืม
ขายมันเป็นราคาอยู่บ่ช่วงนี้
บ่ช่วงนี้บ่เป็นราคา
บ่เป็นราคาแต่ก็ยังขายอยู่ <laughs> ผู้ใดมาซื้อว่าลาดจังซี่
ก็แล้วแต่เอ่อลางเทื่อก็พ่อค้าลางเทื่อก็ชาวบ้านมาซื้อไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังนั่นนะ
โอ้เป็นงัวคัน
ส่วนมากก็ชาวบ้านนั่นล่ะไปซื้อไปมีงานบุญงานหยังเพิ่นก็มาหาซื้อ
อืมอืมอืมเป็นงัวเนื้อเป็นงัวซอยจุเขาเจ้าว่านี่เออก็ราคามันเป็นจังไดแม่จอยปีนี้นี่คือคือโตจังซี่นี่นี่นี่
อืม ไสนี่
งัวแม่นี่ล่ะตัวนี้นะ
อุ้ยเพิ่นบ่ให้หลายเดะ
มันไม่หลายบ่คันเป็นพ่อค้ามาให้ประมาณเท่าใดนี่
ว้ายว่ามันสิแปดพันเก้าพันนี่บ่
แปดเก้าพันแม่นบ่
จ้า
โอ้คันเป็นงัวเถิกน้อยเด้
ว่าเทิกน้อยก็ได้ราคาอยู่
งัวเถิกน้อยได้ราคา
อืม
ได้ราคาดีกว่างัวแม่บ่เอางัวเถิกน้อยเขาขายประมาณจักปีแม่จอยปกติ
แม่น มันก็แล้วแต่ลางเทื่อมันก็บ่ถึงปีดอกแปดเดือนเก้าเดือนก็ขายได้
โอ้ว่าแต่เนื้อหลายบ่
เออบ่แต่เนื้อหลาย
แปดแปดเดือนเก้าเดือนนี่ตัวประมาณจักพันแม่จอย
ไม่คันเว้านำคืนคุเที่ยนั่นมันก็ตัวละหมื่นกว่าพู้นติ
ฮะงัวลาดนี่
อืม
แปดเก้าเดือนขายได้ตัวละหมื่นกว่าบ่
แม
มัน่อ้วนบ่แม่จ้อยหรือจังได
น แม่นมันอ้วน
โอ้มันอ้วนมันมันอ้วน
มันถ้าเป็นงัวเถิกมันสิอ้วนมันสิมุ่น
โอ้มันอ้วนกว่างัวเขาเลี้ยงขังคอกบ่
แม่น
แม่จ้อยเลี้ยงจังไดคือมีแต่ตัวพี่ๆนี่
เลี้ยงจั่งซี้ตินี่จักหน่อยก็เอาไปย่างเทื่อละชั่วโมง
โอ้ขังคอกจังซี่แม่นบ่
อือขังคอกไว้ ยามนี้ขังคอก
เอาไป บัดตานี้ก็เอาไปปล่อยไร่ทุ่งบ่บัดตานี้
แม่น
ปล่อยไร่ทุ่งให้มันหากินเอง เล่มกินเอง
หากินเอง
ประมาณจักโมงแม่จ้อยปล่อยแต่ละมื้อ
ประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงนี่ล่ะ
บ่บ่บ่อันจักโมงวะตอนปล่อยออกไปวะจากจากคอกนี่
แล้วแต่เพิ่นลางมื้อก็บ่ายสองครึ่งเพิ่นก็เอาออกไป
โอ้ ก็แล้วแต่ว่ามื้อใดว่างช่วงใดแม่นบ่แต่ออกไปซุมื้อแม่นบ่
อืม แม่นเอาไปย่างคุมื้อ
เอาไปเลี้ยงไสบัดตานี้
นี่สนามบอลนี่
สนามบอล ว้ย
แม่น
ยามันหลายปานนั้นบ่แม่จ้อย
บ่มันก็บ่ได้มันเหี้ยนแต่ว่ามันหั้นเล็มพอได้ย่างหั้นนะ
โอ้โอ้มันเล่ม
ที่ ที่มันอยู่หั้นมันกว้างเพิ่นจงไว้นั่นเจ็ดแปดไร่พอได้ให้งัวควายไปย่าง
โอ้ อื ม เป็นหม่องเลี้ยงงัวเลี้ยงควายของชาวบ้านว่าซั่นเถาะ
ก็บ่ก็บ่แม่นหม้องเลี้ยงงัวเลี้ยงควายล่ะเพิ่นว่าเอาไว้เฮ็ดสนามบอลนั่นน่ะแต่ว่าหั้นบ่มีผู้ไปเตะบอลก็พวกเลี้ยงงัวไปเลี้ยงพู้นตั่ว
เอาไว้เฮ็ดสนามบอลแม่นบ่
อืม
แล้วพ่อพันธุ์แม่จ้อยเฮ็ดจั่งใดนี่
พู้นเด้อยู่ทางนอกพู้น
ใส่
พู้นอยู่ทางนอกพี้งัวน้อยพี้
เอา เอาไว้คุมฝูงบ่หรือจั่งใดปล่อยไปนำกันอยู่บ่ยามปล่อยไป
ปล่อยไปนำกัน
โอ้ยามตัวใดมันเป็นสัตว์มันก็ผสมกันเองเลยแม่นบ่
เออผสมเอง
อ๋อ นี่ซื้อมาบ่นี่
จ้าซื้อ
ซื้อบัดตานี้เราเปลี่ยนพ่อพันธุ์ จักปีเปลี่ยนเปลี่ยนเทื่อหนึ่งแม่จ้อย
ก็แล้วแต่คันมัน คันมันคันมันบ่รู้เราก็ขายมัน
โอ้
คันมันรู้เราก็เอาไว้เหิง
เออๆตัวใดมันดื้อเนาะ ตัวใดมันบ่ฮู้ก็
ก็เอ้ยมันก็สองตัวอยู่มันชนกันเลยขายออกตัวหนึ่ง
อ๋อ
ตัวหนึ่งมันงัวกับคอก
อืมๆนี่ลูกตัวนั้นหมดเลยบ่
แม
นั่นแม่จ้อย่
น
ป๊า
พู้นเด้
ดได้ลูกงัวปีละจักโต
ปีที่แล้วนี่ได้ห้าตัว
เอ้า คือได้น้อยแท้
อั่นมันบ่เซิงสองแม่พู้นตั่ว
มันเซิงสม
มันเซิงบ่ติด
มันเซิงบ่ติด
บ้านก็ให้เพิ่นไปเลี้ยงสองแม่ก็ไปเอาหลบมาแล้วปีนี้เซิงได้เจ็ดตัวล่ะ
โอ้เซิงเจ็ดโตนี่ เป็นงัวลาดเป็นงัวกระโดนเบิ่งหูนะพี่น้อง หู นั่น
คันปีใดเพิ่นเซิงเบิดก็ได้ปีละแปดตัวเก้าตัวอยู่นั่นติสิบตัวพู้น
อืมเอาเหลือแม่พันธุ์จักโต
เดี๋ยวนี้แม่พันธุ์มัน บ่แม่นสิบตัวอยู่บ่
สิบตัว โอ้มันเคยไปมันก็สิไปแนวนั้นแม่นบ่เวลาไปกิน
นั่นลาดแท้นั่นมันสิสองปีกับกำลังสิปีหนึ่ง
ใส่
ข้างกันนะครับคนละปีนี่นั่น
นอนกัน นอนอยู่นี่บ่
ตัวหนึ่งสิสองปีกับตัวหนึ่งเป็นลูกกระทบ
โอ้นี่ลาดแท้นี่งัวลาดแท้พี่น้องนี่ผู้ใดอยากเลี้ยงงัวลาดแท้นี่เด้อเบิ่งเอานี่
ไปกำพร้าน่ะหาทางออกก็ล่ะพ่อ
สายเบิงลูกให้เบิงแน่นี่ตัวตัวแดงนี่
กี้ลุกไหมกี้ลุกขึ้น
กี้ลูกแน่ลูก
นี่ครับลาดแท้
โอ้
ลาดแท้ครับ
นั่นดิ
ลาดแท้พี่น้องเบิ่งเอานี่ มันกะใหญ่สูงสุดนี่ประมาณจากโลนี่งัวงัวซุมนี่โกประมาณ
ประมาณสองร้อยโลครับ
สองร้อยโลก็ประมาณนี้ใช่ไหมสองร้อยบวกลบนิดหน่อยเนาะนี่ นี่เป็นแม่พันธุ์อายุหลายเติบ
นี่ละง้อมูน
นี่บ่
แม่นจ้ะ
ไปมัน
งัวแม่คอกโอ้ให้ตายน้ำคอกเลยเนาะนี่มันไม่ได้ลูกเป็นสิบกว่าตัวแล้วบ่นี่
อืมบอกยังที่สิบเนาะส่งลูกชายเรียนก็จนจบ
โอ้ย้อนแม่นี่บ่นี่
แล้วครับ
ย้อนแม่นี่แมันบ่โอ้
จ้า
เบิ่งทีละงัว
ปริญญาเดินดินของแท้
<laughs> ปริญญาเดินดินของแท้นี่ เออ ขายงัวนี่ล่ะเนาะส่งลูกส่งเตาเฮียนนี่นี่พ่อพันธุ์นี่ แพงบ่ซื้อมานี่
ไม่กินบ่อยากกินได้นี่อยากไป
พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์แพงบ่แม่จอยซื้อมานี่
อีแม่ไปถาม
ฮะ
แพงอยู่บ่นี่ ซื้อมา
ตอนแม่ซื้อแพงอยู่เนี่ยแม่ซื้อมาได้พอได้มันได้ปีเดียวเท่านั้น
โอ้ซื้อมาแต่น้อย นี่เบิ่งแต่ละพี่น้อง
แม่ซื้อซื้อช่วงวานแพงก็สี่หมื่นที่ซื้อมา
ซื้อสี่หมื่นช่วงงัวแพง
แม่น
ก็เอามาพัฒนางัวเจ้าของเนาะโค้งมันก็ได้อ่าโค้งมันก็ได้
ได้สามปีนี่ล่ะ
โอ้สามปีนี่นี่นี่ขายเรื่อยๆอยู่บ่แม่จอย
ขาย
ขายขายแม่พันธุ์นี่ขายตัวละเท่าไหร่แม่พันธุ์
ก็แล้วแต่งัวแล้วแต่ราคามัน
มีคนถามอยู่เด้มีคนถาม
ปีมันปีมันแพงเขาก็ขายแพง
บ่ปีนี้ล่ะ
ปีนี้มันถูกเขาให้ตัวละเจ็ดแปดพันเท่านั้นตี้
มันถูก ก็บ่ขายบ่
บ่นี่ดิแต่ว่าแม่ที่ในคอกกัน
ก็ขายคือเก่า <laughs> จำเป็นมากก็ขายคือเก่าเนาะนี่เนาะ
ขายแต่ว่าเถิกว่าหันน่ะแม่บ่ได้ขายแต่แม่พันธุ์นั่นน่ะในคอกกันแม่นเบิด
ขายแต่งัวเถิกแม่นบ่ โอ้ แต่ก็ดีอย่างนะครับเลี้ยงงัวลาดงัวอ่าไทกี้นะครับอ่าเพราะว่าเลี้ยงง่ายนะครับ ถึง
เลี้ยงง่ายกินง่ายหญ้าบ่ได้เรียกว่าแต่ตัดให้หญ้าหยังก็กินเบิด
ถึง กินเมื่อสุยางแม่นบ่
อืม
บัดยามปล่อยก็เล่มมือละสองสามชั่วโมงก็เอากลับเข้าคอก
แม่น
กลับเข้าคอกคันมีมียาสดก็เอาให้กินอีก
กินอีก
คันว่ามียาตัดมากก็เอาเฟืองให้กิน พอได้แก่พอได้ขัดเด้อละพี่น้องบ่ได้แก้ขัดล่ะ ส่งลูกเฮียนจนจบ อันลูกไส้จบแล้วบ่
จบแล้ว
จบแล้วเฮ็ดงานแล้ว
เฮ็ดงานแล้ว
เบิดงัวไปจักตัว
โอ้ย
<laughs> ใครอยู่
ไปถามตัวนี้เบิดได้
เบิดหลายแม่นบ่ใครอยู่กะ นี่เด้พี่น้องเอ่อแนวส่งลูกเฮียนจนจบ จนได้เฮ็ดงานกะอันนี้เด้ที่พี่น้องเห็นอยู่เนี่ยเด้ประมาทบ่ได้เด้พี่น้องนี่นะครับงัวลาดงัวไทกี้นะครับงัวบ้านนี่ล่ะเนาะนะครับ นี่งัวกระโดนนะครับ สำคัญคือมันขายง่ายไหม
แม่นขายง่าย
เนาะขายง่ายบ่ต้องคิดหยังหลายงัวกินหญ้านะครับถึงเวลากับผ้าออก จากคอกนะครับไป ไปหากินอยู่ในในป่าหน้าหน้าแล้วหน้าก็ปล่อยลงทง นะครับนี่ ยามขายนี่ต้นทุนมันบ่หลายเนาะมันก็เลยอยู่ได้นะครับเลี้ยงขังอันนั้นต้นทุนเขาหลายจัก
อือฮึ
ซื้อยาให้กินจักข่าเฟืองจัก
แม่น หัวอาหารจักห้ำแล้วเพิ่นนี่นี่
ข่าห้ำจักหัวอาหาร อันย่ามถูกมากเขามาให้ราคากะ บ่กล้าขายแต่ละบัดนี้เนาะ ขายไปก็ว่าลุบว่าสั่นแต่ว่ามาแนวนี้บ่ย่านเลยแม่นบ่
นี่ กินแต่หญ้ากับเฟียงนั่นตินี่กับน้ำเท่านั้น
ราคาลง ราคาลงก็บ่ย่านแม่นบ่อยู่นี่
อืม
ขายตามราคาเพราะว่าต้นทุนคือยาตามป่าตามหน้าทั่วไป
แม่น
โอ้แม่จอยอยู่บ้าน
แม่น
อย่างล่ะ
อยู่บ้านม่วงใหญ่จ้ะ
มันม่วงใหญ่ ตำบลนาดีนะครับ อำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีขอบคุณหลายๆเด้อแม่จอยเด้อนี่มื้อนี้พามาเบิ่งงัว
จ้า
ลาดหลายเนาะแถวนี้เนาะ
แม่นแถวนี้เขาเลี้ยงแต่งัวลาด
เออแล้วก็แต่ละคอกนี่สามสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบตัว นะครับขอบคุณน้องโก้น้ำเด้อนะครับขอบคุณแม่จอยนะครับพอกันคลิปใหม่นะครับพี่น้องนะครับ สวัสดีครับ